เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Samkok Reborn 3D นะครับ และวันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เขาเรียกว่าเป็นระบบสมบัตินะฮะที่เพิ่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือสมบัติก๊กสมบัติเทพนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันควรจะต้องหาอะไรต้องเปิดตามก๊กไหมหรือใช้ชิ้นไหนดี แล้วก็มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ง้าวมังกรเขียวอันใหม่ด้วยที่เพิ่งเข้ามานะครับ ที่เป็นง้าวระดับสีทองแต่ว่าเป็นสมบัตินะ ซึ่งต้องเติมเอานะฮะอันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่ามันน่าใช้หรือว่าไม่น่าใช้ยังไง หรือว่ามีเหตุผลอะไรไหมที่แบบเอ๊ะเราต้องมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยนะ นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนาะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีนึงนะครับ ลิ้นเปียๆหน่อยวันนี้หมดแรง <laughs> โอเค โอ้ยหากันเดี๋ยวเริ่มคลิป เดี๋ยวเราขอไปที่ง้าวมังกรเขียวก่อนครับ เพราะว่ามันไวสุดนะ มันมีชิ้นเดียวที่อยู่ในนี้นะฮะ เพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมฉลองซัมเมอร์แล้วกันนะครับ ก็จริงๆแล้วพวกกิจกรรมอื่นๆก็แบบทำตามเหมือนเดิมนะ พวกไปทำตาม quest นู่นนี่ก็จะได้พวกประทัดมาเอาไปแลกของกันนะครับ ก็จะมาแลกตรงนี้นะ ประทัดจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะมีพวกตัวเกรด16ให้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็อื่นๆเนาะโอเคมาถึงการ์ดอวยพรดีกว่า อันนี้คือการ์ดอวยพรเนี่ยเราจะต้องเติมเงินนะครับ ซึ่งระดับ 165 การ์ดเนี่ยมันจะตกที่ 6,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะคือราคาเดียวกับชุดแฟร์แม่ทัพแล้วก็แฟร์เวทนะครับ ง้าวมังกรเขียวเนี่ยไม่ใช่ง้าวที่เอาไว้ติดไว้ที่ตัวเวลาใช้นะครับ อันนี้เป็นสมบัตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ อย่างแรกที่อยากให้สังเกตนะครับ status ทางขวานะครับ บวกค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้จะเป็นเหมือน status ที่เราจะเวลาเราครอบครองมันแล้วเนี่ย เราจะได้มันนะครับ ก็เท่าไหร่เนี่ย 200,000 เนอะเลือดบวก 200,000 ทันทีนะครับ แล้วก็โจมตีบวก 32,000 นะครับ แล้วก็ป้องกันกายภาพบวก 16,000 นะครับ แล้วก็พวกไอ้ค่า physical magic force แล้วก็ไอ้ค่าเลือดเนี่ยครับ มันจะเขาเรียกว่าไปมีผลกับในระบบของเจ้าล่าอำนาจนะครับ เพราะมันจะบวก status ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกผลตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เขาเรียกว่าในการยึดเมืองระดับต่างๆเลเวล 4 เลเวล 5 มันจะต้องใช้ประมาณเท่านี้เท่านี้อะไรครับ ซึ่งที่มันให้มาตรงนี้คือโคตรเยอะแล้ว <laughs> คือเกินแน่นอน <laughs> ก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนที่น่าสนใจเนี่ยคือตรงผลพิเศษมันครับ ไอเทมหรือว่าสมบัติประจำก๊กสมบัติเทพอะไรเนี่ยจะเขาเรียกว่าแต่ละชิ้นจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน เราจะเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าเขาเรียกเป็นไอเทมเฉพาะทางเลยดีกว่า หรือสมบัติเฉพาะทางก็ได้นะครับ อย่างในกรณีง้าวมังกรเขียวเนี่ย คุณสมบัติพิเศษของมันนะครับ จะบอกว่าทีมขุนพลนะครับ จะบวก Attack ทันทีนะครับ เท่าไหร่เนี่ย 20,000 เนอะนะครับ ในกรณีนี้คือบวกในโหมดเจ้าล่าอำนาจนะครับ ไม่ได้เอามาบวกข้างนอกนะครับ แล้วก็ ทุกๆการโจมตีนะครับ และชนะ ในการล่าอำนาจเนี่ย10 ครั้งนะครับ ขุนพลในทีมของเราเนี่ยจะได้ค่า Attack กายภาพบวก400นะครับ ก็คือ ทุก10 ครั้งเนี่ยเราจะได้ Attack กายภาพเพิ่มขึ้น400นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้มันจะบอกมี limit เท่าไหร่นะ ชนะแล้ว1,000 ครั้งนะครับ ก็10 ครั้งได้400 แล้วก็10 ครั้งได้400 ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย10 ครั้ง400 20 400 30 400อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ Defense นะ ก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ ชนะ 10 ครั้งเพิ่ม Defense กายภาพ 160 นะครับ ก็จะเขาเรียกว่าก็จะนับเหมือนกัน คราวนี้เนี่ย 6,000 บาท คุ้มไหม <laughs> เดี๋ยวดู status ตรงนี้ไว้นะ เลือด 200,000 นะครับ โจมตี 32,000 นะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะเทียบกับอะไรได้บ้าง ไปเทียบกับสัตว์เทพระดับสีแดงนะอุ้ยกดผิดนี่มันคน เดี๋ยวมาดูตรงจิ๊กซอว์นะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณคุณวีด้วยนะฮะ คุณวีก็บอกมาเพราะคุณวีมาแวบมาดูให้ก่อนละ โอเคครับ stat เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า stat จิ๊กซอว์เวลาครอบครองสัตว์เทพเนอะนะฮะ จะสังเกตไหมครับว่าอย่างในกรณีพวกนี้มันก็จะมีพวกบวกเลือดบวกอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะบวกเป็นเปอร์เนอะนะครับ attack ตัวนี้บวก 17,000 เนอะตะกี้ง้าวบวก 30,000 กว่าๆเนอะ นะครับ ซึ่งก็ดูเอ๊ะ มันน้อยกว่าเนอะอะไรอย่างนี้ แต่พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะมี status เมื่อใช้งานด้วย ถ้าเรานับในกรณีสัตว์เทพนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรานับสัตว์เทพมันจะได้2ค่าก็คือ status จิ๊กซอว์และ status เมื่อใช้งาน คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูตรงนู้นว่าตรงนู้นเนี่ยตะเกียบมันบวกเลือดประมาณ 200,000 เนอะนะครับ ซึ่งเลือดเนี่ยรวมกันเนี่ยตรงนี้ยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วเพราะนี่มันแค่ 30,000 นะครับ แล้วก็ไปบวกในอีก8 เปอร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว stat ของเลือดได้มากกว่าแน่นอนนะฮะ โจมตีถึงรวมกันแล้วเนี่ยตรงนี้ 3,000 ตรงนี้ 17,000 ก็ได้แค่ 20,000 ซึ่งง้าวประมาณ 30,000 เนอะนะครับ ก็มากกว่า แต่ว่า มันจะแลกกันตรงที่ว่าไอ้ง้าวตะเกียมันไม่สามารถเอาออกมาสู้ได้ มันจะได้เป็น stat และเขาเรียกว่าผลพิเศษของมันในการใช้งานนะครับ แต่ส่วนอย่างพวกสัตว์เทพหรือชุดแฟชั่นอะไรต่างๆที่มันบวกพวก stat พวกนี้ที่ราคาเท่าๆกันนะมันจะเอามาใช้แบบ เอามาเขาเรียกว่าไงงัดออกมาใช้จริงได้ แต่ว่า stat จะได้ไม่เท่า คราวนี้แหละ ช่วงตัดสินใจในการจะกำตังและซื้อมันนะครับ ง้าวมังกรเขียวเหมาะสำหรับคนที่เอานี่คือในความคิดพี่นะเหมาะสำหรับคนที่มีพวกทุกอย่างจำเป็นครบหมดแล้วนะครับ อย่างเช่นพวก ชุดแฟชั่นบางคนอาจจะซื้อไปแล้วเรียกว่ากรณีแรกคือทุกคนที่ซื้อครบไปหมดแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าแบบสายเติมก่อนแล้วกันนะที่มีทุกอย่างหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นหรือว่า พวกสัตว์เทพนะฮะอาจจะได้ยินเสียงคุณหมาจามหน่อยนะ <laughs> อาจจะมีฟิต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 แปลกๆนะไม่ใช่พี่นะฮะต่อ แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นชิ้นที่เอาไว้เพิ่ม stat อีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อความเทพ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาล่ะเป็นคนธรรมดาที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมก็ยังไม่มีชุดแฟร์เลยสัตว์เทพผมก็ยังไม่ได้ซื้อ ผมซื้อง้าวดีไหมอะไรเงี้ย พี่บอกเลยว่าเอาความเห็นส่วนตัวคืออย่าพึ่งครับ คืออย่าเพิ่งตัดสินใจนะเพราะว่ามันได้ stat มากก็จริงนะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าสิ่งที่เราจะต้องดูก่อนน่ะดูว่าเอ้ย อย่างแบบราคา 6,000 มันซื้ออะไรได้บ้างนะครับมีสัตว์เทพมีชุดแฟร์ดูว่าทีมเราขาดอะไรก่อนนะครับขาดตำแหน่งอะไรขาดสัตว์เทพหรือเปล่าขาดชุดแฟร์ไหมอะไรเงี้ยฮะหรือว่าแบบเฮ้ยผมว่าทีมผมโอเคแล้วอะแต่ผมอยากได้ง้าวแล้วแบบเฮ้ยง้าวหมด stat ดีมากเลยพี่ผมอยากได้ stat อ่ะจัดไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ไอ้ตรงเจ้าล่าอำนาจเนี่ยอยากจะให้คำนึงนิดนึงนะครับว่า ผลพิเศษมันอ่ะเจ้าล่าอำนาจเนี่ยมาครั้งหนึ่ง14 วันและจะพัก7 วันและจะมาอีก14 วันเพราะฉะนั้นแล้ว1เดือนมีประมาณ30 วันเนี่ย มันก็จะมาประมาณสัก เราเรียกเป็น2 เดือนแล้วกันนะ2 เดือนจะมาประมาณ1พัก1พัก2 เดือนจะมาประมาณแค่ ประมาณ3 รอบนะถ้าพี่บวกลบเลขไม่ผิดนะฮะ2 เดือนจะมา3 รอบอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าเซิร์ฟมันอยู่เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากเป็นแบบเทพเจ้า ในโหมด เจ้าล่าอำนาจเนี่ย อันเนี้ยช่วยได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้แต่ไม่ใช่ว่าแบบให้ทีมตัวเองแบบไม่ได้เก่งมากแต่ซื้อไปมันก็ไม่เปลี่ยนชีวิตนะฮะมันต้องเหมาะกับทีมที่แบบ มันดีมันพอจะแบบไปได้อยู่แล้วอะไรเนี่ยระดับที่แบบพลังเท่าไหร่ดีวะ สัก 15M ขึ้นแล้วกันอย่างนี้นะฮะหรือ 20M ขึ้นแล้วกันนะครับคือตอนนี้ประมาณคนที่เล่นแต่แรกไม่ว่าจะเป็นแบบสายฟรีหรือสายเติมคือพลังเขาแบบเขาห่างกันอยู่แล้วแต่ว่าอย่างพวกเขาเรียกว่าสายฟรีแล้วกันนะก็พลังน่าจะ rate พี่นี่แหละประมาณสัก18 20อะไรเงี้ยฮะเพราะว่านี่พี่เล่นแบบขำๆก็พลังก็ไม่ค่อยกระดิก <laughs> จบไปนะครับสำหรับง้าวมังกรเขียวนะก็สรุปประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สมบัติประจำก๊กสมบัติเทพนะครับ อุ้ยโดนปล้นโอ้ยซินโซ่ปล้นแน่ อ้าวถูกท่านขับไล่แล้วเหรอ <laughs> กำโอเค โอ้ตายตายเจอเพลงเกาหลีของปล้น ทำอะไรวะลืมเลยโอ้หีบโอ้ยตายแล้ว โอเค ฟังก์ชันเจ้าล่าอำนาจเนี่ยเข้าได้เมื่อเร็ว85เนอะแล้วก็ระบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาเข้าสู่ระบบนี้กันครับหีบ เราเรียกว่าหีบสมบัติแล้วก็หีบเทพแล้วก็หีบก๊กเงี้ยอะไรก็ได้อะนะครับ คำถามแรกเลยเนอะ เปิด ตามก๊กดีไหมพี่นะครับที่เจอนะแล้วก็ เปิดแบบ จะดูยังไงดีดูอะไรแบบดูอะไรเป็นเกณฑ์ในการเปิดแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวขอตอบตรงนี้ก่อนว่า เราไม่จำเป็นต้องเปิดตามก๊กนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้เพราะว่าอะไรมาดูก่อนนะ อย่างแรกนะ เรากดวุยก๊กกันนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ ดูอย่างเคียวมังกรฟ้า อย่างเคียวมังกรฟ้านี่คุณสมบัติพิเศษนะครับตรง stat เราไม่ต้องดูเลยนะเพราะมันบวกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ข้ามไปเลยเนาะนะครับเพราะบอกไปแล้วตะกี้กับเงามังกรเขียวคือกัน ให้มาดูผลพิเศษอย่างเดียวครับเพราะมันจะไม่เหมือนกันแต่ละชิ้นหนึ่ง อย่างชิ้นเนี้ยมันจะบอกว่า ขุนพลประเภทแท้งและนักดาบและนักฆ่าเนี่ยนะครับ จะได้ Attack 6,000 และ Magic Attack 6,000 นะครับ แล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ป้องกันกายภาพ 4,800 แล้วก็ได้ damage เพิ่มอีก 5 เปอร์นะครับ แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ผลพิเศษมันคือเฉพาะตัวก๊กละ นะครับ วิก๊กทั้งหมดเลยนะครับ บวกกันเวท 4,800 นะครับ บวกโจมตีเวท 12,000 เลยนะครับ แล้วก็บวกเขาเรียกว่ากัน ต้านทาน damage 7.5 เปอร์ มันจะต่างกันตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วทำไมพี่ถึงจะบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ต้องเปิดตามก๊กก็ได้อะไรเงี้ยหนึ่งคือไอ้พวกค่าพวกเนี้ยครับ คือ ถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับ แต่ จริงๆแล้วมันเหมือนชิ้นที่เราจะครอบครองมันในแต่ละชิ้นเนี่ย มันไม่ได้บวกแบบสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะครับ อย่างชิ้นเนี้ยมันจะบวกไปทางตัวเวทเลยเนาะนะฮะดูอย่างชิ้นอื่น เดี๋ยวข้ามอันนี้ อย่างชิ้นเนี้ยจะไม่บวกแบบตามก๊กแล้วก็จะบวกเป็น แม่ทัพนักเวทแล้วก็ตัว heal นะครับ ก็จะบวกกรณีคล้ายๆกันนะ อย่างที่บอกนะครับว่าเนี่ยเห็นนะมันจะบวกแบบ บวกแต่ละขุนพลแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ค่อยเดี๋ยวค่อยกดดู จะให้ดูแบบเท่าๆกันดูที่มันเป็นแบบพวกวุยก๊กอันนี้นะครับ เนี่ยอย่างวุยก๊กอันตะเกียเป็นบวกเขาเรียกว่าด้านเวทแต่วุยก๊กอันเนี้ยเป็นบวกด้านกายภาพ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ถึงจะบอกว่า ไม่ต้องเปิดตามก๊กก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกๆก๊ก item จะเป็นคล้ายๆแบบนี้หมดนะครับ จะแบบสลับกันไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าตัวแบบเนี้ยตัวอย่างพวกตำแหน่งพวกนักดาบแท้งทึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า status เดี๋ยวให้ไปดูของจกด้วยก็ได้ ของจกชิ้นแรกเนี่ย จกก๊กบวกด้านกายภาพและการโจมตีป้องกันนะครับ damage เห็นไหมมันจะแบบเหมือนกันกับวุยก๊กเลย stat คือกันนะฮะ เนี่ยคือกันเลยจกก๊กนะฮะ อันสองชิ้นนี้เป็นของจกก๊กเลยนะแล้วถ้าอันนี้ล่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อย่างเป็นชิ้นนี้ แม่ทัพเวท heal นะครับ บวกโจมตีเวทนะครับบวกป้องกันนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าบวก damage เห็นไหมครับว่า มันจะมีขุนพลที่แบบ สามขุนพลจะอยู่ในหนึ่งสมบัติเนอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่อยากจะให้ลองคำนึงถึงว่าเราจะใช้แบบไหนดีกว่านะครับสำหรับพี่ที่บอกว่าไม่ต้องเปิดประจำก๊กเลยเพราะว่า พี่ใช้เป็นตัวตัวไปครับ นะอย่างพี่เนี่ยของพี่แบบ สมมติว่าพี่มีคัมภีร์ง้อเนอะ อย่างแบบชิ้นนี้พี่ดูไว้ก็อันนี้น่าสนใจ เนี่ย บวก ประเภทนักฆ่านักเวทตัว heal นักฆ่าพี่มีไทสูจู้นักเวทพี่มีโจจู heal พี่มีโฮโตพี่ได้ใช้แน่นอน3ตัวแล้ว แท้งเนี่ยแท้งลิโป้พี่ถึกควายอยู่แล้วปล่อยเลยไม่ต้องใช้ตอนนี้คือยังไม่ต้องใช้นะฮะ แม่ทัพไม่เป็นไรแม่ทัพอ้วนเซี่ยวปล่อยมันพี่ยังไม่ใช้นะฮะไม่ใช่ตัวหลักแต่ตัวหลักๆที่พี่ต้องใช้คือนักฆ่าทำ damage นักเวทโจจูทำ damage แล้วก็ป่วนนะครับแล้วก็ heal ตายง่ายแต่ว่าต้องอยู่ heal ก็เลยต้องใช้เพราะฉะนั้นแล้วพี่ได้เล็งชิ้นนี้ไว้นี่คือตอบโจทย์จัดๆนะครับ เนี่ยนี่คือวิธีการเลือกของพี่นะครับส่วน เขาเรียกว่าในแต่ละก๊กกันแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันนะแต่เขาเรียกว่าแต่ละตำแหน่งแต่อะไรอย่างเงี้ยลองมาไล่กดดูกันเองนะครับอย่างเนี้ยนักฆ่านักเวท support เหมือนกันนะครับ คือต้องบอกว่า มันจะคล้ายๆกันหมดนะแต่ว่าถามว่าทำไมมันถึงแบบเฮ้ยพี่แล้วทำไมของมันถึงดูขุนพลมันดูเหมือนกันล่ะ เพราะว่ามันมีตรงนี้ครับ หอสมบัตินะครับแล้วก็มีตรงเชื่อมสมบัติ นะครับ ถึงแต่ละก๊ก เขาเรียกว่า ตัวขุนพลหรือ stat มันเหมือนกันเนี่ยแต่ว่า พวกเนี้ย มันไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันเอามาบวกแบบ ว่า เขาเรียกว่าเป็นไงเป็นคอลเลกชันแล้วก็ บวกค่า stat พิเศษเพิ่มได้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างแบบสมมุติว่าแล้วอย่างพวกเนี้ยมันจะมีแบบ เนี่ยเห็นไหม status พิเศษแบบสะสมอาวุธเกรดส้มบวกนู่นนั่นนี่เนี่ยนะครับเราก็มาดูว่าแบบเฮ้ยเราจะเอาไหนดีอันนี้เข้าร่วมศึกกองทัพน่าสนใจไหมเข้าร่วมศึกกองทัพ5ครั้งนะครับ เนี่ยทีมขุนพลบวกเลือด500นะครับทุกๆ5ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูซิว่าใช้อะไรบ้างเนี่ย ของส้มเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้ถ้าเราอยากได้เซตนี้จริงๆเราก็ไล่เปิดพวกนี้ให้ครบครับ ก็คือไปสิงก่อนก๊กนึงเลยเปิดชิ้นไหนได้ชิ้นนี้ ไปหาอีกชิ้นนึงตามก๊กเลยเพราะมันจะอยู่คนละก๊กกันอะไรประมาณนี้นะครับวิธีที่สองในการเลือกคือเลือกแบบนี้นะแต่ว่าพี่ว่ามันเป็นอานิสงส์อะมันเป็นอานิสงส์ที่ว่ามันได้แหละมันได้แหละแต่แบบ เลือกสักชิ้นหนึ่งก่อนคือถ้าจะเปิดชิ้นไหนเลือกสักชิ้นหนึ่งก่อนเลือกที่เราแบบเราอยากได้นะแล้วไปเปิดชิ้นนั้นก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยเรามาดูว่าแบบเราจะอยากเปิดพวกเนี้ยเอาอะไรไหมอะไรเงี้ยนะครับ นะเพราะว่า stat แต่ละ stat เรื่องโก๊กกับมันแบบเหมือนกันอยู่แล้วแล้ว stat พวกขุนพลพวกอะไรเงี้ยก็เหมือนกันแต่แค่สลับเขาเรียกว่าสลับหน้าตา item กันเพื่อเอาไว้เป็นเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับ นะ ก็จะมีระดับคือถ้าเราสังเกตระดับสีม่วงเนี่ย จะเหมือนกันของทุกหีบเลยจะมาเริ่มเปลี่ยนตรงระดับสีส้มและระดับสีแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ อุ้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือถ้าเราจะเปิดเก็บคอลเลกชันตะเกีย ยังไงก็ต้องมาเปิดทุกก๊กครับ เปิดจะเปิดไม่ต้องเปิดเฉพาะก๊กแล้วนะครับประมาณนี้นะเราก็ไปเล็งชิ้นที่เราแบบอยากได้จริงๆก่อนอะไรเงี้ย นะครับส่วนไอ้ตรงหีบสมบัติเทพเนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงเพราะมันจะ drop ของสีทองเลยเนาะแต่ปัญหาคือมันโชว์รูปสีทองใช่ไหม แต่ว่า ในตู้มันเนี่ยครับในหีบมันเนี่ยมันบอกเป็นเศษตรงนี้พี่เลยไม่การันตีนะครับว่ามันจะ drop เป็นชิ้นหรือเปล่าแต่ว่าคือข้างในมันบอกเป็นเศษไง พี่ก็เลยกลัวพระป่าคว่ำเอาเป็นว่าพี่อิงตามข้างในนะครับเอาเป็นว่า drop เป็นเศษก่อนนะแต่ถ้าใครเปิดได้เป็นชิ้น คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะฮะจะได้รู้ว่าเฮ้ยชิ้นก็ออกว่ะพี่นะครับ แต่ที่พี่สังเกตคืออย่างแบบ อย่างในกรณีแบบอย่างเงี้ยสมมุติว่า ไอ้สามกลยุทธ์เนี่ยมันเขียนว่าเศษเนาะ ข้างบนเนี่ยมันก็เป็นสามกลยุทธ์แต่มันไม่มีเศษเพราะฉะนั้นอันนี้คือออกเป็นชิ้น คือเป็นชิ้นมันควรจะโผล่มาแบบนี้ให้เราเห็นไงแต่ว่าไอ้สีทองมันไม่โผล่พี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเศษแน่ๆเลยวะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับค่อยแบบค่อยให้ผสมเอาเพราะว่า stat มันก็โหดอยู่อะดูดิ เปิดมาคือ เนี่ยเลือด100,000เปิดได้เป็นชิ้นเลยมันคงจะแบบ มันคงจะโดดเลยอะคือ stat มันคงจะโดดเลยอะไรเงี้ยมันคงแบบไม่ make sense นะครับเพราะว่ามันดีดมากๆอะไรเงี้ยเนอะมันคงเป็นเศษแหละถูกแล้วนะครับ ส่วนพวกระดับแบบของแบบระดับสีแดงหรือระดับอะไรเงี้ยเห็นคุยกันว่าของสีแดงก็เพิ่มพลังทีมทีเป็นล้านเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือพี่ได้แค่สีม่วงมาชิ้นเดียวพี่ก็เลยแบบเพิ่มมากระจึ้งนึงเลยแบบรู้สึกว่า ยี่มัน <laughs> ทำไมชีวิตมันอับเฉาจังวะอะไรอย่างงี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ได้สีส้มหรือสีแดงก็บอกหน่อยเลยกันนะครับว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยพี่ผมได้ชิ้นนี้สีส้มเพิ่มพลังมาเท่าไหร่สีแดงเพิ่มพลังมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เอามาแชร์กันได้ข้างล่างนะครับหรือว่าใครเปิดได้อะไรมาบ้างหรือว่ามีแนวทางในการเปิดหาของยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์กันได้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแนวทางพี่ที่พี่ค่อนข้างจะคิดมาแล้วแหละนะครับแล้วก็ ปรึกษาเพื่อนๆมาด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันน่าจะวานนี้แหละนะครับ อ่ะ ก็น่าจะหมดแล้วไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึง โอเคออกภาพรูปเฟเดตัส ภาพรวม status เนี่ยอย่างที่บอกนะครับค่าพวกนี้มันเอาไว้ใช้ในการเขาเรียกว่าเปิดบ้านระดับต่างๆนะเวลาเราไปยึดบ้านระดับเวล4เวล5อะไรเงี้ยมันจะใช้นิดนึงเนาะนะครับตามที่มันบอกไป เดี๋ยวพี่ไปบอกให้ดูว่ามันตรงไหนอ๋อก่อนไปลืมบอกนะครับ ก็ตอนที่เราเลือกเขาเรียกว่าอาวุธอะไรพวกนี้ครับมันมีเขาเรียกว่า status ที่อย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ status พวกผลพิเศษมันไม่เหมือนกันนะยังไงก็ดูที่ตัวเองอยากได้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีแบบเนี่ยอย่างเงี้ยทุกการผ่าน dungeon นะครับ5ด่านจะบวก Magic Attack อะไรเงี้ยครับคือแต่ในแต่ละชิ้นมันจะบวกไม่เหมือนกันนะเนี่ย ทุกการเกณฑ์ค่ายนะครับ40 ครั้งจะบวก Attack อะไรอย่างงี้ คือแต่ละชิ้นแต่ละก๊กมันจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับก็ยังไงมานั่งไล่ดูแล้วกันนะครับเพราะมันเยอะมากๆเลยนะพี่อาจจะแบบไล่ให้ได้แค่แบบ 2-3 ชิ้นให้ดูพอเป็นแบบตัวอย่างเนาะนะครับ ก็นอกจาก เขาเรียกว่าที่บอกว่าต้องดูว่าชิ้นไหนที่ต้องใช้หรือว่าแบบจะเปิดเป็นเซตอะไรไหมเนี่ยก็ไปดูตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับถือว่าอันนี้บอกเพิ่มกันเนาะนะครับหรือบอกไปนิดนึงอ่ะไป วันนี้เสียงจะแตกๆหน่อยนะฮะขออภัยด้วยนะครับ มีบ้านเวล5ไหม เวล5อยู่นี่ กดเข้าไปปุ๊บ โอ้มีเคนชินอยู่คุณเคนไหมเนี่ย ปรากฏประจำการเนี่ยมันก็จะบอกว่า status 4มิติ ถึง20นะครับและวีรกรรมถึง 15,000 วีรกรรมคือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้4มิติมันคือตรงนี้แหละครับ นะครับเพราะฉะนั้นมันใช้ตรงนี้นะ แล้วทุกๆครั้งที่เราเปิดได้อาวุธมันก็จะมาบวกตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วเราก็จะได้ stat ตรงนี้ด้วยนะ stat ตรงนี้ก็เข้าใจว่าเราใช้ในเรื่องเจ้าอำนาจแหละนะครับ แต่ว่าไอ้เวลาเราเปิดได้หีบเวลาเราเปิดได้แบบเนี้ย เปิดได้แบบ สมบัติเลยเงี้ยอันเนี้ย คือบวกแบบบวกรวมเลยบวก all team เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวนานกว่านี้ก็จะแบบดูแบบ งงๆเนอะนะครับ ส่วนลาล่าอำนาจเนี่ยก็เรียกว่า มาดูแบบใครมีเหรียญพวกเหรียญ เนี่ยเขาเรียกอะไรนะเหรียญกูจู้อูจู้สักอย่างจำชื่อไม่ได้ก็มาลองแลกเศษอะไรกันไปดูแล้วกันนะครับใครสะสมอะไรก็ลองรีดูได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ยังไม่รีแล้วกัน <laughs> นะครับแต่มีโคตรน้อยอ่ะก่อนจากกันเดี๋ยวพี่เปิดกาชาให้ดูกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าไหนๆก็มีของแล้วเนาะถือว่าเป็นสมนาคุณในคนดูที่ดูจบแล้วกันดูอยู่ถึงนะหรือว่าคนกรอคนรีคน skip ก็ได้ <laughs> ได้หมดได้หมดนะครับก็สุดท้ายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะฮะก่อนที่จะไประเบิดกาชาคอแตกกันนะครับ ส่วนใคร ที่เขาเรียกว่าอย่างที่บอกนะมีความคิดเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้หรือเปิดได้อะไรมาก็มาขิงกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับป่ะลุยกันเลย โอเคเดี๋ยวไปลุยไปเปิดหีบทั่วไปกันก่อนเนาะมีเป็นพันเลยอ่ะ อ๋อส่วนเรื่องคัมภีร์ต้องบอกไหมอยู่ได้จากอะไรกันบ้าง ก็ อันนี้นึงนิดนึงแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็แวะมาแล้วเอาของนิดนึงอะโอเค พวกคัมภีร์เนี่ย อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ มันก็จะมีพวกเขาเรียกว่าเกี่ยวกับการปล้นเนาะพวกปล้นเมืองพวกอะไรเงี้ยที่จะได้มานะครับ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ปล้นเมืองเนี่ยปล้นค่ายอ่ะอย่างเงี้ยครับ สมมติกดปล้นแล้วกัน อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะบอกว่าได้คัมภีร์ทั่วไปเท่าไหร่ได้คัมภีร์ง้อเท่าไหร่ อันนี้มันก็จะแบบแล้วแต่เมืองเนาะนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ ดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะแบบจะอยู่เขตไหนเมืองไหนมันก็จะมีแบบคัมภีร์ของเขตนั้นด้วยนะครับ เมืองนั้นด้วยนะ แล้วก็บอส map กับกบฏจะ drop เป็นกล่องนะอีกอันนึงก็จะเป็นเขาเรียกว่า ตรงทุนล่าอำนาจนะ เออ ตรงนี้ก็จะได้แบบอย่างที่เคยแนะนำไปนะครับว่าจะได้คัมภีร์พวกนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจคือ ถ้าเราทำวีรกรรมถึง 21,000เนี่ย มันจะได้ กระบี่สีส้มนะครับ ซึ่งกระบี่สีส้มเนี่ยมีผลกับการเข้าร่วมศึกกองทัพนะเออศึกกองทัพก็คือ ตีกิวเนาะนะฮะ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้าแบบมันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงก็เติมไปเถอะพี่ว่าอันนี้คุ้มอยู่นะครับ แล้วก็ได้ status เอามาใช้ด้วยเลือดตั้ง60,000เนี่ยเออนะฮะ แต่ถ้าใครแบบไม่มีตังค์หรือว่าไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากก็ไม่เป็นไรครับข้ามไปได้เหมือนกัน นะฮะก็สำหรับคนมีตังค์หน่อยๆแล้วกันนะแบบเอออดข้าวสักอดแซลมอน2มื้อได้แล้วอะแซลมอนเดี๋ยวนี้ก็มื้อ500แล้ว <laughs> พูดถึงตัวเองทำไมวะอ่ะปาเดี๋ยวเปิดหีบกัน อะไรอีกอะเฮ้ยโดนปล้นว่ะจังมี่โอ้โหเข้ามารอบนี้มันโดนปล้นเว้ยโอเคอ่ะมันปล้นออกสื่อด้วย โอเคครับมาเดี๋ยวเปิดกาชากันเดี๋ยวจะดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราจะขอแบบเปิดเขาเรียกว่า เปิดเอาฤกษ์เอาชัยแบบนิดหน่อยๆทีละครั้งอะไรไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยระเบิดแบบ ทีละครั้งเยอะๆอะไรอย่างงี้ได้เป็นเศษ อ่ะ3ครั้งละ โอ้โหได้คัมภีร์อ่ะเปิด10เลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาได้อะไรไหม เฮ้ยสีม่วงว่ะ โอ้ เอาสีม่วงก็เอาละ โอเคครับ อ่ะรอบนี้ถือว่ากำไรนะรอบนี้ถือว่ากำไรเพราะว่าเรา แบบเราเปิดแบบ เปิดได้ไปแล้วอะกำไรล้วนๆนะฮะ <laughs> อ่ะอันนี้เปิดทีละครั้งเดี๋ยวลุ้นๆเอาอะไรกัน นะครับ เฮ้ยได้มัวแล้วว่ะได้มัวเปิด2ครั้งได้ไหมเปิดได้อีกกึ๊บ ไหนมัวสูตรมัว <laughs> สูตรเยอะเหลือเกินช่องพี่เนี่ยอ่ะเหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเปิดทีละชิ้นก่อนเนอะอันนี้ก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันคือไม่ค่อยได้มาเปิดเท่าไหร่นะครับวันนี้ติดงานเลยแบบไม่ค่อยได้เข้าเกม มีแบบแวะไปตอบแบบตอบคอมเมนต์อะไรให้บ้างเนาะ นะครับ โอ้โหสมบัติม่วงรัวๆอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดแบบ4ครั้งเลยแล้วกันเนาะ ว้าย ใช้ดวงไปหมดแล้วตะกี้ โอเคสมบัติเทพเปิดได้แค่ครั้งเดียวเรากดเลย เศษ อย่างน้อยเราก็ได้สีม่วงมาชิ้นหนึ่งเนาะนะครับแล้วเราก็ติดตั้งมันทันที ปุ๊บ นี่มันก็จะได้เขาเรียกว่าค่าพวกนี้ฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ได้ค่า status มาด้วยเนาะแล้วก็จะบอกว่าทีมขุนพลบวกอะไรเท่าไหร่นะครับ เอาวะอย่างน้อยก็กำอะไรนะกำขี้เดียวกำตดนะฮะ ไหนขอดูหน่อยซิว่าเราเชื่อมสมบัติอะไรตรงไหม มีอันนี้มีอันนี้ ได้พอดีเลยอ่ะเดี๋ยวขาดอีก2ชิ้นอีก2ชิ้นนะฮะคืออย่างที่บอกแหละสีม่วงอ่ะเปิดตรงไหนมันก็ได้ <laughs> ขอให้มันได้เด้อนะฮะ โอเคครับก็ สำหรับเขาเรียกว่า ระบบหีบเนอะนะฮะก็น่าจะเข้าใจกันแล้วแต่ถ้าไม่เข้าใจไงก็ หวังว่าจะมาคอมเมนต์ถามแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพี่ตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับนี่คือพยายามขุดสมองในการวิเคราะห์มาให้เต็มที่แล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะยังไงฝากด้วยแล้วกันครับ วันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลาไปก่อนแล้วฮะเดี๋ยวไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้าและไลฟ์ครั้งต่อไปฮะวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายครับ